เอาละครับอยู่กับ Channel How to วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Star War Jedi Fallen Order จาก part ที่แล้ว ประตูนั้นเราไปสัมผัสแล้วเราก็ได้เห็นเรื่องราวปูมหลังว่า เอ่อเรากับตาเปาเนี่ยจบจบลงยังไงทำไมเรามีดาบของจโรตาเปาหรือว่าอาจารย์ตาเปาของเรานั่นเอง จะจะเปาทุจะเปาเลยนะอาจารย์ตาเปาเสียสละชีวิตเพื่อช่วยเราออกมานะฮะหลังจาก order ซิกซิกเราก็เหมือนว่าจะขาดสัมพันธ์กับพลังแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาเชื่อมต่อได้อีกครั้งหนึ่งอ่าตอนนี้ก็คงอ่านั่นแน่คิดว่าจะรอดใส่เตยคิดว่าจะรอดไปได้อย่างนั้นนะมาดิ
Want to check it out?
มาดิ
Huh. There was something in there.
ได้สียานใหม่อีกแล้วโอเคถ้าเข้าไม่ได้ก็ออกจงเปิดเซซามีเอ๋ ทำไมเป็น
It's not go as planned. I can't say I didn't warn you.
อ่ะ
Leave me alone.
บอกแล้วเตือนแล้วใช่ไหม
Leave you alone,
ทิ้งนายเหรอคนเดียว
lost and defenseless in this
หลงทาง ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้
dangerous place.
Okay, enough of this.
โอเค
Who are you really?
คุณเป็นใครเนี่ยใครอ่ะเฮ้ยใครวะ
Taron Malicos,
ทารอนมาริคอส
former Jedi,
เคยเป็นเจไดน่ะ
like yourself.
เหมือนนาย
We have much in common.
เรามีหลายอย่างเหมือนกัน
I doubt that.
แหมฉันก็สงสัยอยู่นะโอ้
Oh? We both survived the Purge.
พวกเรารอดมาจากการสังหารหมู่นะ
My troops betrayed me. I
กองทัพฉันทรยศ ฉัน
was forced to strike them down, and I escaped
ฉันใช้พลัง แล้วก็หนีออกมาที่นี่
to this desolate place.
ที่ถูกทิ้งร้าง
To the darkness here.
ความมืดอยู่ที่นี่
It almost took me.
มันเกือบเอาฉันไปแล้ว
But I conquered it.
แต่ฉันอะไรวะตัดสินมัน conquer กู ปกครองมัน
You're the one the Night Brothers follow.
คุณคือพวกของนายบาเตอร์เหรอใช
Yes.
่เอ้ยฟันอะไรอะ
Well, these savages only respect strength.
พวกเนี้ยเป็นสันตา
And as we both know, the Force
แห่งความ แข็งแกร่ง
is a most
พลัง
powerful ally.
No.
ก็พลังเป็น
No, you use the Force to seize power.
อ่า
That's, that's everything the Jedi stood against.
คุณใช้พลังเพื่อที่จะ
These are dark times.
นี่มันเป็นช่วงเวลาที่มืดมน
They will consume us if we do not stand
พวกมันจะทำเราโดยที่เราไม่แบบสู้มันไม่ได้
with each other.
I don't need your help.
แต่ผม ไม่อยากได้
That broken lightsaber
ไอ้ดาบพังๆนั่น น่ะ
tells a different tale.
เล่าเรื่องที่แตกต่างไปใช่ไหม
You saw something in there,
นายเห็นบางอย่างในนั้นใช่ไหมล่ะ
didn't you? Something terrible.
บางอย่างที่น่ากลัวพูดช้าหน่อยก็ดีนะผมแปลไม่ทันน่ะ
There are many such places here in Dathomir.
มีหลายที่ที่เหมือนดาโทเมีย
Join my family.
เข้ามาอยู่กับครอบครัวฉันเถอะ
I can teach you how to control its power.
ฉันจะสอน วิธีควบคุมพลัง
Join my family,
เข้าร่วม ครอบครัวงั้นเหรอ
and I will teach you to control the power.
แล้วฉันจะสอนวิธีใช้พลังเลย
Familiar words, Malicos.
ก็คำเดิมเลยนะมาริคอน
Sister Merrin,
เอ้ยมาริน
you overstep your bounds.
ข้ามเส้นอีกแล้วนะ
For years,
หลายปี แล้ว
you said the Jedi
เจเธอพูดว่าเจ
orchestrated the massacre that killed my sisters.
ไดนะ มาฆ่า ฉัน
Yet here one stands,
ใช่เนี่ยไอตัวเนี้ยก็ คนหนึ่ง
and you seek only to bring him into your family.
และเธอก็บอกว่า จะพาเขาเข้ามาในครอบครัว
Deal with it. Clearly you lack the power, little witch.
เธอบอกว่าจะ จัดการมัน ก็เห็นอยู่ว่าเธอใช้พลัง พลังเหรอ
You are mad, Malicos.
เธอมันบ้ามาริคอส
Dathomir has unmade you,
ดาโท เมียเนี่ยไม่ได้สร้างนายมา
and my misplaced loyalty has allowed you to lead the Night Brothers astray.
แล้วก็ความทรยศ แล้วก็ทรยศพี่น้องฉัน
Unlike the Jedi,
ไม่เหมือนเจได
the Night Sisters of Dathomir do not turn on their kind.
พวก Night Sister เนี่ย ของดาโทเมียเนี่ยไม่เปลี่ยนไปเป็นแบบ นั้น
Our bond is eternal.
สายสัมพันธ์ของเราเป็น
Your sisters are dead!
ชั่วนิรันดร์ พี่น้องของเธอตายแล้ว
Yes,
ใช่
their graves are all around you.
ก็สุสานของพวกเธอก็อยู่รอบๆเธอนายนี่แหละ
Time to go.
ในเวลาไปละที่ใช้พลัง ดวงดาวนี้มีพลัง พลังปลุกชีพคนตายป่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว
Foolish girl!
ไอเด็กหญิงโง่เอ้ย
This power is beyond your control!
พลังเนี่ย
You both shall.
มัน นายเธอควบคุมไม่ได้
When you face one Night Sister of Dathomir,
เดี๋ยวพวกเธอ สองคนก็ได้เรียนรู้ว่า จะเป็นยัง
you face us all!
ไง เมื่อมาหาเรื่องกับพวกเราทั้งหมด เออจีเลย ดาบกูก็พัง วิ่งอย่างเดียววิ่ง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 ไป เอ้ยจุกจุกอืมจุกนี่ ไม่มีดาบแต่มีจุกอยู่ว่ะ ไม่มีดาบแต่จุกได้เข้าใจป่ะ แป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่งมา ไม่ใช่ทางนี้ เอออย่านะ อย่าอย่านะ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 ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ เฮ้ยเฮ้ยโต๊ะโต๊ะโต๊ะครับโต๊ะครับโต๊ะครับ โต๊ะครับปะเนี่ยอ้าทำอะไรไม่ได้เอ้ยโอ้ my เฮ้ยโอ้โอ้ my god แล้วก็ไปดีปีนไม่รู้มันมาถูกทางไหม กลัวว่าจะผิดเหลือเกิน อะไรอะเอ็กโคโอเคยังมีเวลา ยังมีเวลามาเซ็นเอ็กโคเอ้ ยได้เลือดเพิ่ม
Someone was drawn to something here.
เหรอ
Energy from the ruins?
อะไรโอ้นี่ตรงนี้โอเค ผมถ้าไม่ขึ้นมาก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย
Cere! Cere! Tell Grace to get the Mantis running.
เซเล่เซเล่
What's happening?
สตาร์ทเรือเลย
A Night Sister! She raised the dead!
ไอ้พวก Night Sister น่ะ
They're after me!
กลับมาจาก
Whoa, whoa, whoa!
ความตาย
And you're leading them here?
โอ้
Captain, prepare for takeoff.
โอ้ ย โอ้ยไม่นะไม่มีเวลาแปลแล้ววิ่งอย่างเดียวจ้า โอ้ยโอ้ย นั่นไงเห็นยานแล้ว เห็นยานอยู่หลับๆวิ่งอย่างเดียวแล้ววิ่งหน้าตั้งเลยลูกเอาเลยอ้าเอออาจิกริเฮ้ยไม่มีทางโดนหรอก อยู่นิ่งก่อนดิอยู่นิ่งก่อนอยู่นิ่งก่อน อยู่นิ่งก่อนอยู่นิ่งก่อนมี force แล้วแม่ ไปแล้วจ้าไปละบาย ฉันไปละบาย โอ้ my god ฉันมาได้ทัน เวลาพอดี
Get us out of here!
อย่างกับรู้ใจ โอ้โหเกาะยานเต็มไปหมดเลยค่ะ
What'd you do, kid? I got dead witches crawling all over my ship!
ไปทำอะไร เนี่ยทำไมมีแม่มดตายเต็มไปหมดเลยไปเถอะแค่ไป
Just go!
โอ้ my god ไปเจออะไรมา อย่ากดดันฉัน
What happened?
เกิดอะไร ขึ้น
Did you find the tomb?
เจอสุสานไหม
Your master's lightsaber.
ดาบของอาจารย์
I saw him.
ผมเห็นเขา
Master Tapal, I,
อาจารย์ตะเปา ผม
I saw the day he died. I saw what I did.
ผมเห็นวันที่เขาตายผมเห็นว่าผมทำอะไรบ้าง
Now it's destroyed.
ตอนนี้มันพังลง แล้ว
I couldn't save him.
ผมช่วยเขาไม่ได้
Cal, you were only a child.
ค่ะตอนนั้นเธอเป็นแค่เด็กไม่
No. No, I know I could have helped him if I'd been stronger and braver, if I would have listened to him.
ผมรู้ว่าผมช่วยได้แต่ ผม แข็ง แรงไม่พอกล้าหาญไม่พอที่จะช่วยเขา
I could have helped him.
ผม ควรจะช่วยเขาผมรู้
I know it.
Cal, it's time I told you everything that happened to me
เขา ครั้ง
when I escaped the Empire.
มันถึงเวลาที่ ฉันจะเล่าว่าฉันจะหนีจากพวกเอ็มพายมาได้ไง
They brought Trilla in the room.
พวกเขาพาทีล่าเข้าไปใน ห้อง
And when I saw her eyes,
แล้วก็เห็นและตอนที่ฉันเห็น ตาพวกเธอ
they showed me what I had caused.
ว่าและพวกเขาก็ทำให้เห็นว่าฉันทำให้พวก
She was an Inquisitor,
เธอเป็น
and something in me gave,
นักล่า jedi บางอย่างใน
and I lost all control.
นั้นทำให้ฉันสูญเสียการควบคุมฉัน ระเบิดออก
Into the dark side.
เข้าไปสู่ด้านมืด
And I killed them all.
ฉันฆ่าพวกเขาทุกคน
Every last one of them.
คนสุดท้ายเลยทีเดียว
Except for her.
ยกเว้นเธอ
And for years,
หลายปีต่อมา
I couldn't forgive myself.
ฉันให้อภัยตัวเองไม่ได้เลย
I was a wreck
ฉันระเบิดออก
because I had all this rage.
เพราะว่า สิ่งที่ฉันมีทั้งหมดก็คือ ความแค้น
And I tried pushing it down, but there was no hiding from myself.
ฉัน พยายามจะเก็บมันไว้แต่ฉัน ก็ซ่อนมันจาก
And all I wanted to do was die.
ตัวเองไม่ได้สิ่งที่ฉันต้องการคือตาย ทุกอย่างที่ต้องการคือความ ตาย
But then I learned about the holocron.
แต่หลังจากนั้นฉันก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโฮโลคอน
A spark of hope that there could be a future,
มันจุดความหวังในอนาคต
that we could move on.
ว่าเราสามารถไปต่อได้
Get up.
ยืนขึ้นเถอะ
I can't change what I did no more than you can change what happened to your master.
ฉัน เปลี่ยนได้ ว่า
It's in the past, but Cal, you have to make a choice to move on.
มันอยู่เป็น เรื่องในอดีตเขา เธอต้องเลือกที่จะไปต่อ
How?
ยังไงอะ อย่างไงอะครับ
You're gonna start with this.
เธอเริ่มได้จากอันนี้ โอ้โห ดาบบี้แล้วนะเนี่ย
You are going to build
เธอจะทำ
a new one.
อันใหม่ พากูไปทำอันใหม่เลยเหรอ จริงไหมเนี่ย ฉันจะได้ดาบใหม่หนู บ้าบอที่สุดเลย ไม่ต้องใช้ดาบมือสองอะ ใช้ดาบมือหนึ่งเลยอะ ดาวอีลุม โอ้ เมื่อกี้ดูน่าจะร้อนนี่ดูหนาว แจ้ลงไปสิ กรึม ใส่ผ้าคลุมไหล่ด้วยวะ
Cal,
ข่าว
you will be tested.
เธอจะได้รับการทดสอบใช่
Yeah. But I'm ready.
แต่ผมพร้อมแล้ว
I don't mean just here.
ไม่ได้หมายถึงที่นี่
Every Jedi faces
เจอได้ทุก คนน่ะ
the dark side.
ได้เจอเจอหน้ากับด้านมืด
And it's very easy to fail.
แต่มันก็ง่ายมากที่จะล้มเหลว
You're still struggling with the dark side,
ผมจะ
even after cutting yourself off from the Force.
ลองเล่น กับด้านมืด ไม่ว่ามันจะตัดผมออกจากพลัง
We will always struggle.
เธอจะ
But that is the test.
ทดสอบ แต่นั่นคือการทดสอบ
It's the choice to keep fighting
มันเป็นทางเลือกที่จะ
that makes us who we are.
ต้องสู้ ที่จะทำให้เราเป็น คนที่เราต้องเป็น มาพูดอะไรคมๆ ให้ยืมอ่ะ เอาละ
I guess it's about time I find out who I am.
ได้เวลาที่ผม ก็ต้องออกไปหาแล้วว่าผมเป็นใคร โอ้โห สว่างโล่เลยจ้า ตาแทบบอด ชัตเทิลเลกดาวอีลุม ไปแล้ว
It's the Jedi Temple.
นั่นมัน วิหารเจ ได
It's been a while, but
สักพักแล้วอะแต่ว่าฉันก็จำได้อยู่
yeah, I remember. Every Jedi comes here as a kid.
เจไดทุกคนมาที่เนี่ยตอนเป็นเด็ก
Or they did when there were Jedi.
หรือว่าพวก เขาเคยมาตอนที่เขาเป็นเจได จะขึ้นไปยังไง โอ้โห ต้องวิ่งหลบลมด้วยนะ โอ้โอ้โอ้ลมแรงดูดิ กระโดดที่ปลิวเลย โอเค โอ้นั่นไงสิ นั่นแหละ ทางที่เราจะใช้ขึ้นไป ลมมันแรงมากเลยอ๋อ
Looks like a way through over there.
เหมือนจะมีทางผ่านไปตรงนั้น นะ
I'll be careful with the ice.
ฉันจะระวังน้ำแข็งกันแล้วกัน ซ้ายหรือขวา เอิ่ม ไม่ ทางนี้ไม่ใช่ ทางนี้แหละ ใช่ไหม มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือ อ๋อ โอ้ย ช่วยมีอะไรบอกหน่อยได้ไหมล่ะ อ๊บ ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่ง กระโดดขึ้น ไม่ใช่กระโดดปีนขึ้น นายน่าจะหนาวนะเพื่อนจริงๆแล้วอะ หรือว่ามันแค่น้ำแข็งแต่มันไม่หนาวอะ อุณหภูมิห้องเนี่ย โอเค โอ้ยระวังระวัง อุ้ยระวัง น้ำแข็งมันยวบ น้ำแข็งมันจะเงี้ยวลงมา ทางไหนอะ ทางนี้ อ๋อมองได้นี่หว่า เออ ถ้าแต่มีอุปกรณ์ปีนนี่ปีนไวขึ้นเยอะเลย กระโดดไป ไม่ใช่ทางนี้ลูก โอเค ขึ้นมา อ๋อ โอเค ถึงแล้ว วนขวา เฮ้ย โอเค เรียบร้อย อะไรอะ พลัง
The great Jedi meditated here.
มี เจ ไดที่ยิ่ง
He returned at points throughout his life to contemplate his many adventures and trials.
ใหญ่มาที่นี่ เข้ามาที่นี่แล้วก็มาบันทึก มาสเตอร์มาติคามรอน มาติคามรอน เอ่อ เขาบอกมีอาจารย์เจได โอเค ผลักก็ไม่ได้กูเซ็ง จะไปยังไงอ่ะ แบบแบบแบบว่า อ๋อ ดาบพัง กดคลิกซ้าย อ๋อ ดาบ พัง
Not much to see, is there? We should head back down.
เอ
My face is going numb.
อ อ๋อ ต้องลงไปแล้ว รู้สึกจะเวียนหัว รู้สึกคล้ายจะเวียนหัว เราจะลงแบบเร็วๆ อุ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว อุ้ย เกือบแล้ว โอเค อุ้ย อุ้ย โอ้ ลงเยอะไปหน่อย แต่ว่าก็ ก็ได้อยู่ เออ ทาง เอามีทางไปทางนู้นด้วยเหรอ เอ่ม กลับขึ้นไปข้างบนก่อนได้ไหม ไม่เอาอะ ไม่เอาอะกลับขึ้นมาก่อนดีกว่า ฉันไม่น่าโดดลงมาเลย กูละ น่าจะดูแมปก่อนค่อยโดดลงมา งั้นเดี๋ยวคัดไปตอนที่ไปอยู่ข้างบนแล้วก็แล้วกัน อ่ะเอาละ จากปีนมาประมาณปีครึ่ง วันนี้ก็ได้มาอยู่ ด้านหน้านี่แหละ เหมือนกับว่ามีทางไปทางขวา ตรงนั้นนะดี จะไปขึ้นยังไงโอเค น่าจะต้องปีนลง กูจะปีนขึ้นมาทำหอยอะไรก็ไม่รู้เวรแท้ๆ นั่นไง โอ้ยปวดหัว ปวดหัวสุดๆอุตส่าห์ปีนขึ้นมาไปสิบปี มีทางลงซะอย่างนั้น เมื่อกี้ก็เสือกลงเร็วไปอีก อ่านแมปผิดนะเด โอเค นี่สินะ ทางเข้าโอเค จริงทางเข้า อะไรอ่ะ ปีบดูบูดีบูดู อะไรจะทำอ่ะ เขียนว่าอะไรอ่ะ
Yeah, let me see.
Gathering Room ห้องเก็บเกี่ยว โอเคจะทางไปละ เฮ้ย อ่า ทำไมอ่ะ ต้องมีอะไร เปิดได้ไหมลือ พูดว่าอะไร ฉันก็ไม่เห็นว่าเธออ๋อเนี่ย แน่นอน เสียบสวิตช์แน่นอน ปึ๊บ อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่เสียบสวิตช์เหรอ แดดส่องไปไหนอ่ะ อ๋อแดดมันส่องเข้ามาปะ
Yeah, it used to be beautiful.
โอ้มันต้องสวยมากแน่
The warmth is nice.
ๆปึ๊บ ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย กูโมโหแล้วนะ โอเคสแกน เจออะไรอ่ะ
Nice job.
กระจก magnify window กระจกอะไรสักอย่าง อุ๊ย ดึงตรงนี้เป็นการเปิดประตูเหรอนี่ ผมว่าต้องมีอะไร เกี่ยวกับ
I remember this room. Master Yoda melted that door to let us into the caves.
โชว์จำห้องนี้ ได้
Not with the Force.
อาจารย์ โยดา
With that crystal. The light passed through it and carried its warmth. I bet we can do it too.
อ๋อ เหมือนว่าจำได้ว่าอาจารย์โยดา ใช้ force ดึงอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เสียงผมเหมือนง่วงปะ ใช่ละเสียงผมมันง่วง แล้วก็ปุ๊บ เดาว่าเราก็ทำแบบนั้นได้แบบที่อาจารย์โยดาทำก็คือใช้ลูกแก้วคริสตัลในการดึง เอ๊ะไอ้ห่า เราขึ้นไปเอาอันข้างบนก่อนดีกว่า เอ่อ ผมว่าต้อง ต้องเราต้องโดดฝั่งนู้นก่อน นี่ไง แล้วก็ ประมาณนี้ เอ่อดึงนี่มา ดึงนี่มา เสียบ เยี่ยม ผลักไปฝั่งนู้น เยี่ยม เยี่ยมเชี่ยอะไรล่ะอีกเอ้ยไม่ใช่ กลับมานี่ แล้วก็โอ้กูปวดหัว อ่ะ เราโดดข้ามกลับไปฝั่งนู้น อืม ดึงอันนี้ ปล่อย โอ้ย ปวดหัว ปวดหัวสุดๆ เสียบ เสียบ ดีนะใช้ force เดี๋ยวนี้ใช้ได้ไม่จำกัดอะ หักไว้โน่น โอเค ดึงมา ฉันจะฉาบแก อะไร เอ้ยต้องขึ้นไปข้างบนปะ ผมว่าต้องขึ้นไปข้างบนได้ได้แน่เลย แป๊บนะ ขึ้นกันไม่ได้โอ้ my god กำแพงนี่ไต่ได้อะ เฮ้ยอะไรอะเจออะไรอะลูก อ๋อ รูปปั้น jedi แน่เลย Statue of Jedi Master Statue
Nice job. Hey, B D.
เอ้า อะไรอะ เมื่อกี้เหมือน บี ดี ไปไหนเลย อันนี้คืออะไรอะโอ้ไม่เฮ้ยอะไรนี่ไง ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ บี ดี ไปไหนอะ กระโดดกันไหม อ๋อ โอเค ก็นึกออกแล้ว ฉันมันคนโง่เหนือใครใครปล่อยไว้ ปล่อยไป นี่ไง ก็นี่ อีกนิดนึงจะถึงมือแล้ว เดินไปหยิบก็ได้ เออ นี่ไง หักเหแสง ใช่ป่ะ อุ้ย น้ำ นั่นไง หิมะละลายด้วย คราวนายอย่าถอยเพื่อน เออ นี่ ถูกละ อ่ะ นี่ก็ปล่อย มันก็ดึงอันนั้นมา อีกนิดนึงจะถึงมือแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวละ โอเค เสียบไว้ เออ ผมว่า เอาออกมาก่อน อะไรของกูนี่ ไป ข้ามไปฝั่งนู้น ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ อ๋อ อ้าว สแกนอะไรอะลูก คริสตัลพังอะ น่าจะขาดนะ Light Enhancement Crystal คริสตัลรวมแสงเลย เอ่อ ว่าไง
That crystal magnifies heat from the light outside.
โอเค
Just need to get it in the right position, then open the window across from the waterfall.
อือฮึ โอเค ใช่ เมื่อกี้เราควรจะทำอันนี้ไว้ เออ เราต้องใช้ อันนี้มันโดดข้ามไปนี่หว่า ปวดหัวสุดๆ เออ ไป พัซเซิลแค่นี้ ใช้เวลาเป็นวัน มานี่ แล้วก็มานี่ เสียบป๊อกเข้าไป แล้วก็ไปฝั่งนู้นซะ เยี่ยม แล้วเราก็วิ่งไปฟึบ โดดขึ้น เยี่ยม สวย ดึงปลั๊ก เยี่ยม เอ้ย มันละลายแล้วว่ะ มันเลยเลยริ้วอะ สุดยอด เอาละ ไปได้สักทีหนึ่ง หำเอ้ย หำ โอเค เยี่ยม สวย สุดยอด จับกูดสุดๆ วิ ได้นั่งในวิหาร jedi อย่างนี้ ของจริงครับ ของจริง พักผ่อนไปหนึ่งรอบ พักผ่อนไปหนึ่งรอบถ้วน อ่ะ เอาละครับ สำหรับ Star War Jedi Fallen Order ใน part นี้ก็ต้องขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ ตอนนี้เราก็เข้ามาในสุสานเจได ไม่ใช่สุสาน วิหารเจไดฮะ Jedi Temple ซึ่งมีน้ำแข็งปกคลุม เอ่อ อยู่เยอะแยะเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับเจไดใน part นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ